สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ MU THAI นะครับ ผมเป็นมิวออริจินที่มีอาชีพ summon หรือว่าอาชีพนักอัญเชิญนั่นเอง วันนี้เราจะมาพาชมบรรยากาศแบบชิลๆนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 8 นะครับผม เป็นบรรยากาศสบายๆที่ดูแล้วน่าเล่นเนาะ เพราะว่าผู้คนที่มาเล่นกันนี้เยอะเหลือเกินครับผม ก็ขอบอกหน่อยนะครับผมขนาดอัดคลิปตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับผม ก็ สี่ทุ่มครึ่งคนยังเยอะขนาดนี้เลยเนาะ ถ้าเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่ายนี่จะขนาดไหน ก็จะให้ชมบรรยากาศแบบนี้อีกสักพักนึงเนาะ ชมกันเลยครับผมเอาละครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแผนที่ของคลาส1เนาะ เราก็ไปดูแผนที่ของคลาส2กันบ้างนะครับผมว่าจะมีคนเยอะแบบนี้หรือเปล่าโอเคครับ ก็ถือว่าไม่แพ้กันเนาะ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับผม ก็ผู้คนก็ยังเยอะขนาดนี้ครับผม เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่หามิวออริจินเล่นนะครับผม หรือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เบื่อเซิร์ฟจริงนะครับผม อยากเล่นอะไรที่มันเวอร์นิดนึง ผมแนะนำเซิร์ฟนี้เลยครับผม MU THAI ครับผมมีอาชีพ summon หรือว่านักอัญเชิญนะครับผม แล้วก็คนเล่นนี้ก็ไม่น้อยนะครับผมไม่น้อยนะครับผม อย่างที่เห็นนะครับผม ไม่น้อยนะครับ โอเคนี่โหลดเต็มนี่ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม โอเค สวัสดีครับ
Cómetelo.